โควิด Antigen Test Kit ยี่ห้อนี้นะคะ SD Biosensor นะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นของเกาหลี เคลมว่าตรวจโอมิครอนได้ เลยเผื่อใครอยากจะซื้อยี่ห้อนี้จะได้มีข้อมูลนะ ก็จะมีแผ่นพับสำหรับวิธีการตรวจ
เป็นคิ้วตรวจ แผ่นตรวจเนาะ
แหย่จมูกอันนี้จะเป็นแบบสั้นนะคะ หมอดูแล้วก็คือเขาให้แหย่ไปจนถึงแค่ตรงนี้นะ แค่ในโพรงจมูกตรงนี้ค่ะ ไม่ได้ให้แหย่เข้าไปลึกจนถึงสุดหลังโพรงจมูกเนาะ แต่ว่าก็โอเคแหละ เพราะว่าเราตรวจที่บ้านอะบางทีถ้าแหย่แบบลึกอันลึกๆมากคือเราก็กลัวเราก็เจ็บอย่างเงี้ย ก็เอาลองแบบแค่เนี้ยนะคะ อันเล็กๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะตรวจให้ดู
ก่อนอันนี้ก็จะเป็นแผ่นตรวจนะคะ ฉีกให้
ตอนก่อนจะตรวจนะต้อง ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค อย่างนี้เนาะ เปิดแล้วก็ตั้งไว้ เอาไว้ปิดแบบนี้นะคะ โอเค นี้กล่องเขาจะทำมาสำหรับให้มีที่วางอะค่ะ เดี๋ยวแกะก่อนเนาะ ไว้วางตรงนี้นะ ไม้นะคะ ก็ให้ระวังเวลาที่เราเปิดนะ เราจะเปิดด้านปลายนะคะ พยายามอย่าไปจับโดนด้านที่เราจะแหย่จมูกนะคะ ปึ๊บ อย่างนี้นะ เราก็จะจับปลายแบบนี้นะคะ อย่าไปโดนตรงที่จะแหย่จมูก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เขาจะให้แยงเข้าไปประมาณ 1.5 เซนติเมตร ก็คือประมาณเท่านี้นะคะ นี่ นะ ข้างละ 10 ครั้งเนาะ10 ครั้งนะทุกคน
โอ้ยใช้ได้เลยนะเนี่ย โล่งเลยค่ะ อีกข้างนึงนะ 1.5 เซน
แล้วก็เราก็เอาไปจุ่มในน้ำยานะ ทีนี้เราก็จะไปแหย่ในตัว น้ำยาอย่างนี้นะ มันจะมีน้ำยา อยู่ตรง ข้างล่างนี้นะคะ เห็นไหม เห็นน้ำยาเนาะ ก็แหย่เข้าไป
แล้วก็หมุน 1 2 3 4เขาก็บอกว่าให้บีบบีบด้วยนะ 5 6 7 8 9 โอ้ 10 โอเค
ก็น่าจะได้เชื้อพอสมควรเนาะ ปิดให้แน่นนะ ทีนี้ ก็มาหยด เวลาหยดจะค่อยๆหยด 4 หยด นะ ให้ระวังนะ ตรงระหว่างจุกเนี่ย ถ้าเราปิดฝาไม่สนิทอะค่ะ มันจะกระชอกออกมาได้ โอเค ค่อยๆหยดนะ อ่ะ ลุ้นมาก
1ปล่อยให้มันซึมไปก่อน 2 3ซึมหรือยังอ่ะเห็นไหมพอซึมไปแล้วเราก็ค่อยหยดเข็มที่4อันที่4เนาะ4โอเค
ที่เหลือก็ตั้งไว้ตรงนี้
แล้วก็มาลุ้นกันนะว่า ผลจะเป็นยังไงนะคะ ก็ปล่อยให้น้ำยามันซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ
ปกติเขาก็จะให้รอตั้งทิ้งไว้ 15 นาทีก็คือรอให้มันทำปฏิกิริยากันให้เรียบร้อยนั่นแหละ แต่ว่าจะทิ้งไว้ก็คืออ่านผลไม่เกิน 30 นาทีนะสำหรับยี่ห้อ StandardQ SD Biosensor นะคะ ดูแล้วน่าจะรอดอยู่นะ เดี๋ยว คอยให้มันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้เราจะรอ ให้ครบ 15 นาทีนะคะ จับเวลาเราก็ครบ 15 นาทีแล้วนะ เราก็มาอ่านผลกันนะคะ เปิดเทียบกันได้เลยสำหรับอันแรก ผลลบนะคะ ก็จะมีขีดเดียวที่ control นะคะ อันนี้ของหมอเองนะ ก็ได้ขีดเดียวที่ตัว C นะคะ ก็คือแปลว่า รอดนะ ครั้งนี้ผลเป็นลบนะคะ แล้วก็อันอื่นๆเนาะเขาก็จะมีผล แปล ไว้ให้นะคะสำหรับถ้าคนที่เป็นบวกมันจะขึ้น2ขีดเนาะแต่อันนี้เราขึ้นขีดเดียวก็คือถือว่าปลอดภัยนะคะโอเคค่ะหวังว่าจะเป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบนะแต่ละยี่ห้อนะคะว่ายี่ห้อไหนดีใช้ง่ายใช้ยากอะไรแตกต่างกันยังไงเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ